สรุปข่าวฟุตบอลไทยวันนี้ วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 แต่ก่อนที่จะไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อิรฟาน ดอเลาะ กองกลางดาวรุ่งของทีมชาติไทย ได้รับการเรียกตัวเข้าร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรก เพื่อเตรียมตัวสำหรับศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย นัดที่ 5 และ 6 ที่จะพบกับจีนและสิงคโปร์ การแข่งขันกับจีนจะจัดขึ้นที่เซินหยาง โอลิมปิก เซ็นเตอร์สเตเดียม ประเทศจีน วันที่ 6 มิถุนายน 2567 และกับสิงคโปร์ที่สนามราชมัง วันที่ 11 มิถุนายน 2567 โดยทั้งสองนัดจะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี อิรฟานแสดงความตื่นเต้นและภาคภูมิใจในการทำหน้าที่เพื่อชาติครั้งนี้ เขากล่าวว่าพร้อมที่จะลงเล่นในทุกตำแหน่งตามที่โค้ชต้องการ และเชื่อว่าทีมชาติไทยสามารถสู้กับทีมชาติจีนและสิงคโปร์ได้ การที่อิรฟานได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของเขา และเขายังกล่าวถึงความพร้อมในการปรับตัวเข้ากับทีมชาติ และความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เพื่อชาติไทย ขณะเดียวกันชลบุรี เอฟซี ได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยตัว ชาญณรงค์ พรมศรีแก้ว มิดฟิลด์ตัวเก่งของทีม ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวหรือยืมตัว เนื่องจากต้องการให้เขามีโอกาสทดสอบฝีเท้าในต่างประเทศ ชลบุรี เอฟซี ระบุว่าชาญณรงค์มีความมุ่งมั่นในการทดสอบฝีเท้าในต่างแดน เพื่อความฝันของตัวเอง และเป็นการบุกเบิกเส้นทางแก่เยาวชนฉลามรุ่นต่อไป สโมสรยังได้ตอบปฏิเสธทุกข้อเสนอจากทีมในประเทศที่ส่งเข้ามา โดยขณะนี้กำลังพิจารณาข้อเสนอจากต่างประเทศในรูปแบบสัญญายืมตัว หรือคำเชิญทดสอบฝีเท้า เพื่อให้ชาญณรงค์มีโอกาสทดสอบฝีเท้าในต่างแดนอีกครั้ง ชลบุรี เอฟซี ยกย่องความเป็นมืออาชีพและความมุ่งมั่นของชาญณรงค์ที่มีต่อทีม และหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอล ด้านยะโฮร์ ดารุล ตะซิม ทีมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซีย สนใจคว้าตัวปาร์คจุนฮอยอง กองหลังชาวเกาหลีใต้ของราชบุรี เอฟซี ที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาล 2023/24 ปาร์คจุนฮอยอง ได้ลงเล่นให้กับราชบุรี เอฟซี ทั้งหมด 64 นัดยิงได้ 3 ประตู หลังย้ายมาร่วมทีมนับตั้งแต่ฤดูกาล 2022/23 โดยเจ้าตัวได้โพสต์ลาทัพราชันมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยะโฮร์ ดารุล ตะซิม ซึ่งเป็นแชมป์มาเลเซียซูเปอร์ลีก 10 สมัยติดในช่วง 10 ปีล่าสุด เตรียมจะดึงกองหลังวัย 31 ปีไปร่วมทีมเพื่อเสริมแนวรับในการแข่งขันฤดูกาลหน้า การย้ายทีมของปาร์คจุนฮอยอง จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของยะโฮร์ ดารุล ตะซิม และเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์ลีกอีกครั้ง ปาร์คจุนฮอยอง ถือเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์และความสามารถที่สามารถช่วยทีมได้อย่างมาก สุดท้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ทำการปิดดีลคว้าตัว ซาราลัมโบดแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยไซปรัสจากอุทัยธานี เอฟซี หลังหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิม การย้ายทีมครั้งนี้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการเตรียมตัวสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล 2024/25 ซาราลัมโบดได้ลงสนามในศึกที1ฤดูกาล 2023/24 ไปทั้งหมด 26 นัด โดยเจ้าตัวได้โพสต์ลาทีมช้างป่าห้วยขาแข้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะย้ายมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้า ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของเขาและช่วยเสริมทัพให้กับทีมในการแข่งขันฤดูกาลหน้า การย้ายทีมครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการเสริมทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อต่อสู้ในฤดูกาลหน้า และแข่งขันในรายการต่างๆ ทั้งในประเทศและระดับเอเชีย ติดตามข่าวสารวงการฟุตบอล ทั้งวิเคราะห์ผล อัปเดตตารางการแข่งขัน รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel Baanfootball ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต และสนุกกับฟุตบอลได้ทุกที่ทุกเวลา ขอบคุณครับ